โอ้ ทุกคนดูค่ะ ดู
กลับบ้านไงเปลี่ยนเสื้อกลับบ้าน
โคตรไวคือเดินเมื่อกี้ออกไปอ๋อเราก็นึกว่าเอาไปห้องนงห้องน้ำอ๋อไปเปลี่ยนเสื้อมันมันเป็นยังไงคะกับการที่ชนะมันเป็นยังไง
ก็ไปห้องน้ำ ก็ชนะก็แค่ใส่กลับบ้านครับไม่มีอะไรเลยครับ
โอ้แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรไม่มีแบบผิดปกติไม่มีปกติ
อืม
เออปกติ
ติ ธรรมดา ใส่กลับบ้าน
ไลฟ์ยังเนี่ย
นี่ไงเข้าแล้วเข้าแล้ว
เขายัง
เอาเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะมีอะไรเปลี่ยนไปไหมอ่ะทุกคนโชว์เสื้อสิพวกพวกเราโชว์เสื้อ
นี่
เออ
ข้อใดไม่เข้าพวก
อ่ะไม่เข้าพวกกลับบ้านเลย
<laughs> เนี่ยไม่เข้าพวกเลยอ่ะ
อ้าวผมนึกว่าเลิกแล้ว
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยๆ
นึกว่าเลิกแล้วจริงเหรอ
นี่เข้ายางไลฟ์แล้วเหรอฮะ
ไลฟ์แล้วค่ะ
ไลฟ์แล้วฮะ
เชิญต่อที่นอกจอทีวี
สาบานว่านึกว่าจบแล้ว
ครับ
นึกว่าจบแล้วโถ่เอ้ยเดี๋ยวคุณก็ชวนผมสาบานตลอดผมก็
รอ อันนี้คือใส่มาจากบ้านเฮ้ยคุณถ้าเกิดสมมติว่า
บ้า
แหม
แพ้ถ้าถ้าแพ้จะใส่ไหมวันเนี้ย
ชนะก็เชียร์แพ้ต้องยิ่งเชียร์
โอ้
เอ้า
อืม
อ่ะ
ถูก
ให้กำลังใจตัวเอง
นี่ดู เออเออ
You will never walk alone
ค่ะ
เออ
ส่งกำลังใจให้คุณเศรษฐา
แดงมาเลย
เดียวดายอย่าเดียวดาย เราอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะ
อ้าวเขาบอกว่าจอมันไกลไปหน่อยอ่ะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อะไรจอไกล
ทำไงอะคะ
จอข้างหลังเหรอ
พอเรานั่งกันสี่คนแล้วมันมันไกลไงเนี่ยสี่คนอย่างเงี้ย
เอาเหรองั้นเราต้องทำไงขยับขยับไปหา
อ่ะกล้องต้องเข้ามาใกล้อีกนิดนึง
อึ๊บ
กล้องเข้าหรือเราเข้าไปหากล้อง
อึ๊บ
กระดึบกระดึบเข้าไปอย่างนี้เหรอ
เราก็พยายามกระดึบแล้วนะ
ไม่ได้เดี๋ยวตกไฟคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราตกไฟ
โอ้ตกไฟยิ่งน่ากลัวนะท่านผู้ชม
หน้าหมอง
เออ
รับได้เหรอ
<laughs> เหมือนโดนของมา
เออ
<laughs> เออ
ไอ้ก็ดีแล้วท่านผู้ชมก็ค่อยๆดูไปประกอบภาพก็ดูพวกเราสี่คนไปกันแล้วกันคุยต่อ
ค่ะ ได้
ครับ
ที่นอกจอทีวี
เลย
อันเนี้ยอยากคุยอะไรคุยได้เลยนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยฮะ
ตอนนี้เป็นโอกาสของคุณผู้ชมแล้วเพราะว่าอะไรคือเวลาเราจัดรายการที่มันต้อง
ถามได้หมดเลยนะ เออ
on air ผ่านทีวีด้วยเนี่ยบางที
ค่ะ
ครับ
เราเห็นคอมเมนต์คุณผู้ชมแหละแต่พูดไม่ได้
มันตอบไม่ได้
ใช
เอออันนี้ตอบ่ได้แล้วนั่งอ่านแล้วตอบเลยนะครับ
ได้เลย พี่ต้นพี่ต้นมีคนถาม
ครับ
แมนยูเมื่อคืนเป็นไงคะ
โอ้ยยับ ยับเยิน ยับเยินเลยเมื่อคืนนี้
เอาเขาออมให้ก่อน
คือรูปเกมก็สู้ไม่ไหว
อ่ะเนี่ยคุณนานา
โมเชียว
คุณนานาบอกว่ารู้ไหม
อะไรฮะ
พี่ต้นไม่เห็นอ้วนเลยอ่ะ
อ้วนครับ
ให้ยืนให้ยืนพี่ต้นยืนก่อน
นี่จุดประสงค์
ผมใส่สีดำตลอดเวลาเลยรู้ป่ะ
จุดประสงค์การใช้สีสีเออพี่ต้นใส่สีเสื้อสีดำตลอด
เออ
ทุก
ใช่
ทั้งตู้ผมมีแต่เสื้อสีดำ
คือเป็นความเชื่อไงพี่ต้นเชื่อว่าเสื้อสีดำทำให้เราผอมใช่ไหมพี่
ใช่ จริงนะ
อืม
ต้นไปถามโปรดิวเซอร์ต้นวันก่อนเดินตามหลังมาบอกว่า
เออ
เสื้อดำไม่ช่วยเลยว่ะช่วงนี้ <laughs> ทำกันไง
อ้าว
เออมีมี
เสื้อดำไม่ช่วยเลย
มีท่านหนึ่งบอกว่าอันนี้ดูได้สองช่องทางเลยไหมโทรทัศน์กับในเอ่อ Facebook Live
โทรทัศน์ไม่มีแล้วนะคะ
โทรทัศน์ก็คือแค่จบรายการข่าวอรุณอมรินทร์แล้วเชิญต่อที่นอกจอทีวีจะผ่าน
จบไปแล้วอ่า
Facebook Live ไปก่อนนะฮะ
อืม
ค่ะเพราะนั้นในทีวีไม่มีแล้วเพราะว่าถ้าในทีวีมีเนี่ยคนนี้เขาจะใส่สีแดงไม่ได้
ครับ เออ
เออเขาอยากใส่มาก
ที่ไม่ได้อยากใส่นี่บอกไม่เชื่อพี่บีช่วยพี่ต้นหน่อย
เออ อ่ะพี่บีพี่บีคิดว่าพี่ต้นอยากใส่ไหมพูดความจริงเลยค่ะพี่บี
เออ
มัน
เออพี่ต้นก็อาจจะแบบอยากกลับบ้านจร
ดี
อ๋อ
ิงๆเนี่ยก็เลยใส่อันนี้
นี่คนเนี่ย ทีมของเรามันต้องมีคนดีๆบ้าง
เพราะเดี๋ยวพี่ต้นเขาจะ
เออ
ไม่ใช่มีแต่พวกแบบเออ
ไปเลี้ยงข้าวไง
อ๋อเดี๋ยวพี่ต้นไปเลี้ยงข้าวพี่ว่า
เดี๋ยวพี่ต้นไปเลี้ยงข้าวไง
เนี่ยหวังผลดีวะ
เออ
ต้องให้กำลังใจไว้
ครับ
ไม่ได้กันโชคทรัพย์
เนี่ยแล้วเห็นไหม
ก่อน
ป่ะวะเนี่ย
เออเออเออ
เนี่ยแล้วเป็นแบบเนี้ยพอเราใส่สีดำกันหมดใช่ป่ะพอพี่ต้นใส่สีแดงคนเดียวแย่งซีน
เด่น นี่มีคนบอกเสื้อสวยมากเลยค่ะพี่ต้น
ครับ
เออใส่เสื้อไซส์อะไรคะ
เอ็กซ์ แอล
ถามจริงๆนะ
นี่ไม่คิดจะฟังข่าวอะไรเหรอฮะ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล
พอใจไหม
เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์แอลอ่ะทราบแล้วนะ
เอ็กซ์แอล ใส่ L ไม่ได้
อืม
เออ
M พูดเลิกพูดได้
ค่ะ
ครับ
L
เฮ้ยแต่มีแต่
เอา
หมดสิทธิ์
แต่มีท่านหนึ่งถามว่าลาออกเมื่อไหร่ อันนี้ถามใครถามพวกเราสี่คนเหรอ
ถามพี่ต้นเหรอ
หมอชนน่าน หมอชน
อ๋อ
หรือถามใคร
น่าน
ใจเย็นนะครับท่านผู้ชมครับผมแค่เปลี่ยนเสื้อมาแค่ไล่ผมเลยเหรอฮะ
ลาออกเมื่อไหร่ถามอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยแล้วแล้วคุณบัณฑิตบอกว่า ผมหมีบางกรวย อันนี้บอลบางพลีนะ
เอออันอันนี้บางอะไรเรามีบางกับเขาไหม
ไม่มี
ไม่มีบางนะ
เออ
ต้นรามอินทรานะเอาปะล่ะ
เออ
กล้าเปล่า
กล้าเปล่า
โดนมาทุกทุกที่แล้ว
กิ้งพระรามแปด
โอ้ย
โอ้ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
เออบีบางกรวยใช่ไหม
ใช่มีบางกรวยเหมือนกัน
เออ
เอออันเนี้ยสู้กับหมีบางหมีอะไรนะหมีอะไรนะ
ค่ะ บางกรวยบางกรวย
เออหมีบางกรวย
ค่ะคุณผู้ชมถามได้นะมีอะไรอยากพูดคุยอันนี้เป็นช่วงที่หลังจบจากทีวีเราก็จะมาแบบเนี่
ฮะ ใช่
อืม
ยคุยเรื่องที่แบบอยากพูดแต่พูดไม่ได้คุณมีเรื่องอะไร
ครับ
อืม
อยากพูดไปเปลี่ยนเสื้อมา
เออวันนี้มีเรื่องอะไร
ท่านผู้ชมอยากรู้อะไรก่อนไหม
ยี่สิบสอง สิงหาคม
โอ้ใช่อันนี้อยากรู้มาก
มาไม่มา
อันนี้คุณอยากรู้หรือท่านผู้ชมอยากรู้เนี่ย
ก็ผมก็อยากผมถามแทนประชาชน
เออ อ่ะถามก่อน มีคุณผู้ชมอยากรู้ไหม
อืม
โอ้
หลายคนอยากรู้อ่ะแน่นอน
ค่ะ เอาไงดี
วัดดิวกันวันนี้และพรุ่งนี้ฮะ
เออ
อืม
ตอบวันนี้ตอบวันนี้หลายคนก็จะเชื่อว่าไม่มา
อืม
ครับ
แต่ถ้าวันนี้และพรุ่งนี้ดิวจบดิวจบแปลว่าเข้าตามล็อกตาม
ค่ะ
เออ
เกม
อืม
ค่ะ
ถ้าเข้าตามเกมเมื่อไหร่รถแมพที่เขาวางไว้อะแต่มันแลกได้ไงมันคุ้มที่จะแลก
อืม
อ
พอคุ้มที่จะแลกเนี่ยคือคือที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเงี้ย
ืม พลิกไป
อืม
พร้อมไหมอะพร้อมที่จะทิ้งขนาดนั้นเลยเหรอพร้อม
พลิกมาอย่างเงี้ย ค่ะ
อืม
เพื่ออะไรก็พร้อมเพื่อเพื่อเนี้ยภารกิจเนี้ยเพราะฉะนั้นปลายทางที่สุดแล้วเพื่ออันนี้
เพื่อพ่อเหรอ
เพื่ออันนี้จริงๆ
ค่ะ
และกลับมาแล้วมันถามว่าคุ้มไหมมันก็ต้องชั่งน้ำหนักกันถ้า
อืม
อืม
หากในช่วงสามปีสี่ปีที่ยังเหลือเนี่ยสามารถเอาชนะใจประชาชนได้ด้วยด้วยนโยบายต่างๆ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องไปวัดกันแต่ทำมาทั้งหมดต้องเอา
เนี่ย แต่ก็มีบางคนบอกว่า ผมว่าไม่มา
อ่
ผมก็ว่ามา
บางคนถามกลับไปตรวจ
า
ผมว่าไม่มา
สุขภาพเสร็จแน่นะวิ
น่าจะเสร็จแล้วนะ
อ้าวแต่ตอนนี้อยู่สิงคโปร์แล้วไม่ใช่เหรอคะ
อืม
คราวที่แล้วอยู่เขมรใกล้กว่าอีก
เออ ค่ะ
เออ
เดินยังมาเดินยังได้เลย
อันเนี้ยเป็นแค่ข้อมูลที่เราทราบมาแต่ยังไม่เห็นภาพท่านทักษิณอยู่ที่สิงคโปร์นะ
จริงหรือเปล่าด้วยใช่ไหม
เออ ถ้า
ใช่
เออจริง
เกิดถ้าเกิดสมมติมาถึงแล้วอ่ะยิ่งใกล้วันแบบเนี้ยมันควรจะปล่อยปล่อยข้อมูลออกมาบ้าง เช่น อัดคลิปอยู่ตรงมารีนาเบย์หรือไปเดินเล่นกับคุณปูยิ่งลักษณ์ที่ถนนออชาร์ดอะไร
เออ
อืม
จริงข้าวมันไก่
แบบนี้
ยังไม่มีถ่ายรูปคู่กับเมอร์ไลออน
เออ ยังไม่มียังไม่มี
ยังไม่มี
เออเออ
ยังไม่มีแบบนั้น
แต่ว่าเส้นทางถ้าดูดูแล้วมันมันนิดเดียวจริงๆนะกับการกลับไทยอ่ะ
เออ
ก็นิดเดียวใช่
ถ้าเกิดว่าไม่ต้องปรับเวลาไม่ต้องเจ็ตแลกไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ
อยู่ที่ใจเนาะ
เอาความจริงนะ
ถูก
สามารถบินตรงจากดูไบลงไทยได้เลย
ไม่
อืม
แต่อันนี้คือ
ต้องมาพักรอ
มาอยู่สิงคโปร์ก่อน
เนี่ยแล้วคุณผู้ชมบอกสิงคโปร์ก็แค่ปากซอย
มัน แสดงว่าดีลยังไม่จบ
อืม
อืมดีลการเมืองยังไม่จบถ้าจบแล้วแปลว่าไงจบแล้วมันจะออกไปสองส่วนฮะจบแล้วก็คือคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้คือจบแล้วคุณทักษิณก็กลับมาแต่คำถามก็คือแล้วคุณเศรษฐาจะกล้าแบกจะกล้าไปไปรับคุณทักษิณน่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
คุณทักษิณไม่ใช่พ่อของคุณเศรษฐานะแต่คุณทักษิณคือพ่อของคุณอุ๊งอิ๊ง
อุ๊ย
ใช่
อุ๊ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะไปรับคุณเศรษฐาได้เนี่ยมันไอ้คนรับคุณ
เอ้ยคุณคุณทักษิณเออ
ทักษิณได้เนี่ย พ่อใครพ่อมัน
ก็ต้องเป็นลูกสาว
เออ
ต้องเป็นลูกสาวไหมเพราะฉะนั้นถ้าดิวมันออกมาในเวนี้เนี่ยมันจะมันมากเลย
ครับ เออ
ค่ะ
แต่ให้จบจบไว้แบบนี้นะครับว่าอาจจะยังไม่กลับมาในยี่สิบสองสิงหา
อ่า
ครับ
รอให้จบดิวลูกสาวก่อน
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยตัวคุณอุ๊งอิ๊งที่คาดว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนถัดไปไม่กลายเป็นคนหลักลอยเลื่อนลอยพูดไม่เป็นคำพูดสับปรับแบบนั้น
อืม
คราวที่แล้วก็พูด
เหรอคะ
ก็คุณทักษิณ
แค่
ก็
พูด
เลื่อนแค่เลื่อนไม่ได้เพ้อเจ้อ
เนี่ย ล่า ใช่ล่าสุดเขาทวีตไงบอก
อุ๊งอิ๊งบอก
เออ
เลื่อนไม่ได้ยกเลิกเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นอย่าหาว่าเพอเจอร์เพอเจอร์ไม่ได้
คุณทักษิณพูดและจะกลับยี่สิบครั้งยังไม่กลับจะไม่เห็นเป็นไรเลยคุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
ค่ะ
ยังไม่ได้เป็นนายกสักแอะเดียว
เออ
จะเอาอะไรกันนักหนาคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับอันเนี้ยตอบคุณกิฟจุ้ยรอบหนึ่งเพราะว่าคุณกิฟจุ้ยถามมาสองครั้งแล้วแ
ครับ
ค่ะ
ชร์ได้ไหมคุณแม่เนี่ยให้ฝากมาถามพวกเราสี่คนก่อนเพราะว่าคุณแม่อยากจะแชร์ให้เพื่อนรบกวนตอบคุณแม่หน่อย
เกรงใจเห
ได้ค่ะคุณ
แชร์ได้
รอคะ
แม่แชร์
แชร์อะไร
แชร์ออกไปให้โลกรู้
ได้ เออเออแชร์มือไหนคะคุณแม่
แชร์ไลฟ์ของเรา
อ๋อแชร์ไลฟ์แชร์ไลฟ์
สองมือได้ไหมแม่สองมือ
เออ
เล่นสองมือคือมีตังค์อ่ะไม่ร้อน
เออ
คุณแม่แชร์ไปให้คุณเพื่อนนะแล้วก็ฝาก
ฮะ
ค่ะ
บอกคุณเพื่อนด้วยว่าเจอแบบนี้ทุกวันหลังจบรายการ
มามาทุก
ใช่ครับแม่ครับ
เออเข้ามาที่
วัน
Facebook อมรินทร์ทีวีได้เลยแอบเห็นพี่โนตามอำเภอจานมา
เออ
ไหน
ส่องด้วยนะ
เหรอ
พี่โนอยู่ไหนอ๋ออยู่นี้
ส่องอยู่ในไลฟ์
อยู่ในไลฟ์
อ๋อ
เออ
เอออันนี้เปิดให้
บอกพี่โนแชร์ด้วยพี่โนฝากแชร์ด้วยนะคะ
ฝากพี่โนแชร์
อืม
นี่คุณผู้ชมส่งเข้ามาได้
อืม
พี่โนอำเภอจาน
เลยเพราะว่า
พี่โนตามอำเภอจาน
อยากคุยกัน
นี่คือรายการเบอร์หนึ่งของของอมรินทร์ทีวี
ครับ
อุ้ยจริงรายการสนุกมาก
สุดยอด แฟนติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง
มีบางท่านบอกว่าเดี๋ยวก็เลื่อนอีกสุดท้ายมาอีกทีน่าจะตุลาคมโอ้เลื่อนไปตุลาเลยนะ
โอ้โหนานเลยเหรอ
อันนี้ผมขอเชิญมาอยู่กับพี่ตู่กับเฮียชูได้ไหม
โอ้ โอ้นี่คุณฟ้าลิขิตบอกว่าออกมาก็แค่เปลี่ยนประเด็นเท่านั้นแหละ
เออ อ
ใช่
โอื้อุ้ยนี่
ม
เห็นไหมเฮ้ยเก่ง
คุณผู้ชมก็รู้เรื่องการเมืองเยอะ
ผมชอบจังเลยท่านผู้ชม
เออ
นะเนี่ย
เราอะ
แล้วคุณผู้ชมแบบเหมือน้กับ
โอ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เหมือนกับรู้ข้อมูลบางเรื่องที่บางทีนำเสนอออกทีวีไม่
ค่ะ
ไม่ได้ไม่
ได้ด้วย
อืมอืม
ได้
ไม่พี่ต้นแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือการพูดเนี่ยคือคุณทักษิณเขาพูดคนเดียว
อืม
ใช่
และครั้งที่แล้วมีคุณอุ๊งอิ๊งด้วยแต่ครั้งเนี้ยพี่เอมอ่ะ
มาสำทับ ก็โพสต์
พิมพ
เออ
ลูก
ภาพด้วย
มาก็มาโพสต์ด้วย
เออลูกสาวอีกคนไง
ไม่เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะกลับเขาแค่โพสต์พ่อเขากับลูกเขยสองคน
คือมา เตรียมรับ
โอ
เตรียมรับ
ก็เตรี
้
เตรียมรับ
ยมรับไง
แล้วก็บอกว่าอยู่
ก็รับ
มันก็ดูตอกย้ำอ่ะ
ดูไบด้วยนะ
ก็ดูไบก็มาสิงคโปร์
เออ
โอ้
แต่ถ้าเกิด
มีคำไหนประเทศไทย
ถ้าเกิดกลับมาก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขของเวลาที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าเลื่อนเนี่ยก็จะไม่เกินสองสัปดาห์จากกำหนดเดิม
ค่ะ
ค่ะ
กำหนดเดิม
อ๋อ
อืม
สิบตุลาใช่ไหมเออสิบสิง
อืมอืม
สิบสิงหา
หาแล้วเลื่อนสิบสี่ก็คือไม่เกินยี่สิบสี่แล้วเนี่ยกำหนดไปยี่สิบสอง
บวกสิบสี่วัน ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบสองนี้เลย
ก็เป็นไปตามเงื่อนไข
โอ้แต่มันก็แป๊บแป๊บเดียวเองนะถ้าเกิดสมมุติว่าจะเป็นอย่างนั้นก็ประกาศยี่สิบสี่ไปเลยดิจะมาเป็นยี่สิบสองทำไมอ่ะ
อืม
เนี่ยสอง
ความน่าเชื่อถือมันยิ่งน้อยลงน้อยลงน้อยลงอ่ะ
ไม่เขาบอกไม่เกินไงแปลว่าในช่วงสองสัปดาห์หลังวันที่สิบเนี่ยกลับมาได้หมดเลยจะวันไหนก็ได้
อ๋อ ค่ะ อืม
นะฮะเออ
มีเบอร์ไหมล่ะพี่ต้นโทรถาม
ไม่
อืมอยากโฟนอินน่ะ
ระดับท่านอดีตนายกผมจะไม่มีเบอร์ได้ไง
ไม่ได้เหรอเนี่ยมี
ขอโฟนอินหน่อย
มีคนบอกว่าอยากให้เราโฟนอินเหมือนกันนะ
อืม
อ่ะแต่คุณแอนบอกฝากบอกพี่ต้นแวะทานก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านแซวด้วยนะคะ
เออ
ร้านอะไรอ่ะ
แถวบ้านปะใช่แถวบ้านผมปะ
อ๋อเหรอแถวบ้านคุณมีร้านแซวเหรอ
อ๋อซาลูกชิ้นปลาอร่อย
ครับ
กินแล้วก็ไม่ซื้อมาฝากเนี่ย
เออ
ก็กลับบ้านผมก็กินที่บ้านผมดิ
เห็นไหม เออไม่เคยซื้อมาฝากแบบน้องๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวสั่งมาทานได้
อืมอ่ะแต่
มีมีคุณผู้
เออ
เมื่อกี้
ชมถามมาว่าสี่
ค่ะ
ว่า
พิธีกรมีร้องเพลงไหม
เอาสักเพลงไหมล่ะ
ยืนอยู่กลางลมฝน
รถชนตาย
ตาย
ใช่เปล่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่มาริวันโกรธเราหนูขอโทษ
น่าจะผิดนะ
ก็เขาไม่ได้ชอบร้องกันอย่างนี้เหรอ
โอ้โห พวกเราศัตรูธรรมดายังไม่พอเราสร้างศัตรูข้ามวงการเลยเหรอวะ
เออ
เอ้ยหลังนอกจอมันสนุกจังเลยเนาะ
จะโดนฟ้องยังไม่พอเหรอ เหรอฮะ
อย่าโกรธกันนะอันนี้คือแบบเขาล้อเล่นกันหยอกๆนะ
เออเล่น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 กัน
เอ้ยแต่เขาบอกคนนี้น่าจะรู้บอกว่าพี่ต้นโทรหาพี่เต้นหน่อย
ค่ะ
เออ
มีคุณบีคุณณัฐวุฒิป่ะ
พี่พี่เต้นณัฐวุฒิใช่ไหม
โอ้พี่เต้นตอนนี้เก็บเนื้อเก็บตัวจะตาย
ไม่ใช่ ประเด็นก็คือพี่เจี๊ยบอมรัตน์เนี่ยประกาศตามหาพี่เต้นมาหลายวัน
ที่ประกาศตามหานะ
ก็พี่เต้นเป็นคนหนึ่งพลเขาเรียกว่าหัวหมูทะลวงฟัน
แล้ว
เออ
เวลาอภิปรายที่ไหนกูไม่เอาลุงไม่เอาลุงแล้วพี่เต้นพูดมันแต่วันนี้พี่เต้นหาย
อืม
ใช่ไงคะ
ไปไหนไม่รู้
หายแซบหายสอย
อืม
เนี่ยพี่ตู่ก็ตามหาพี่เต้น
เออ
คือเขาไม่กินเส้นกันแล้วนะเต้นกับตู่เนี่ยเขาไม่กินเส้นกันแล้ว
แต่เขาก็อยากเจอกันนะ
แต่ตอนนี้ตู่ตามหาเต้น
เออ
แม้จะไม่กินเส้นแต่เต้นก็ควรจะปรากฏตัวเ
เออ
ค่ะ
ต้นนะทุกใส่เกลือนะครับ
พี่เต้นหายแต่จะมีคนหนึ่งปรากฏตัวทุกวัน
ใช่
ใครอ่ะ
แต่งกลอนทุกวัน
อ๋
อ๋อ
คนนี้เขาต้องทำผล
อ
ท่านว่าที่เหรอคะ
งาน ให้คุ้มหน่อย
ท่าน
เฮ้ยหรือว่า
เออ
ว่าที่
พวกคุณลองไปสืบซิพี่ต้นพี่ต้นลองไปสืบซิ
ถูก รัฐมนตรีเนี่ยนะช่วยนะ ถือว่าอะไร
ว่าคุณอดิศรเนี่ยเขาเคยมีบรรพบุรุษอยู่ระยองเป็นญาติสุนทร
อยู่อยู่แกลง
เป็นญาติสุนทรภู่เหรอะคะ
ภู่ไหม
เหรอจริงๆจริงๆคุณอดิศรเขาเป็นคนจังหวัดไหนพี่ต้น
ความสามารถพิเศษนะ
ขอนแก่นเมืองหมอแคน
เออ
อ๋อ
อ๋อ
เขาเป็นคนขอนแก่น
ท่านเป็นคนมีความสามารถ
แต่ท่านแต่งกลอนเก่งนะ
ใช่
เออ
เอาเข้าจริง แล้วช่วงหลังเนี่ยแต่งถี่ด้วยอย่างเนี้ยเห็นไหมแต่งแต่งต้อนรับคุณทักษิณ
ค่ะ
บางคนบอกว่า อือหือ
อันนี้สุดจริงนะ
แผลบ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 เต็มไปหมดเลย
อันนี้ เฮ้ย
ตัวมันไปหมดละ
ท่านผู้ชมไม่ได้ยินนะแต่ผมมาได้ยินสี่คน
ในหูนี่อยู่ใน
ทำไมฮะ
อย่าลืมนิด้าโพ
หูนี่ ทำไม
<laughs>
ลืมไปผมมาลืม
นิดาพ่อเขาทำทำอะไรพี่ต้นนิดา
อืม
นิด้าโพเพิ่งเพิ่งสำรวจออกมา
ค่ะ
ครับ
ว่าถ้าหากในพรรคเพื่อไทยเรื่องวุ่นๆแบบนี้อยากได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีมีแค่สามคนให้เลือก
ค่ะ
อืม
อยากได้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีผลออกมาดังนี้
โอ
ผิด้คือมันไม่ผิดไปจากนี้อยู่แล้วแต่ผิดก็คือเฮ้ยมันเฉียดแค่นี้เองเหรอ
ค่ะ
มองไม่เห็น
อืม
สามสิบแปดจุดเท่าไหร่พี่บีผมมองไม่เห็นวะ
หกสามปะ
หกจุดหกสาม
ตรงหลังน้องบี
แล้วคุณคุณเศรษฐาเท่าไหร่ให้ดูสีเหลืองนะ
สามสิบหกจุดห้าหก
เออ
คุณชัยเกษมมีแค่แปดเอง
คือในความคิดของผมเนี่ย
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งต้องเป็นเป็นตัวแทนของเพื่อไทยอยู่แล้วเพราะหัวหน้ามินช็อกใหญ่กว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
หัวหน้าหมอชลน่านอีกต่างหากแต่ตัวเลขมันเฉียดกันเกินไปอ่ะ
อืม
อืมอืม
แต่นี่คือผลสำรวจของนิด้าโพลล่าสุดที่ออกมา
ค่ะ
อืม
นะฮะคุณอุ๊งอิ๊งก็มาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
อืม
ถ้าอยากได้ใครจากเพื่อไทยนะ
โอ
ค่ะ
นะสำรวจมีเรื่องอื่นไหมถ้าหลักๆมีแค่นี้น่าสนใจ
้ เออแต่ว่าผลสำรวจนี่คือสำรวจจากประชาชนไง
อืม
แต่ว่าคนโหวตจริงๆเนี่ยคือสวไง
ใช่ โอ้
ใช่
อืม
เพราะสำรวจอย่างนี้เขาไม่พูดเลย
แล้วส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่คืออะไรรู้ไหม สวก็มีความเห็นค่อนข้างจะตรงข้ามกับประชาชนอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เอาไม่รู้พูดผิดเปล่านะ
พูดถูก
น้องบีบขึ้นมาหน่อยเออ
ก็สิบสี่ล้านเสียงไม่มีความหมายเ
เออ ครับ
ค่ะ
จอสองร้อยห้าสิบเหยียบเข้าให้
จอดเลย
อืม
ตายเป็นเบือ
<laughs>
คำถามคือตอนนี้ทำไมเพื่อไทยถึงกล้าแลกต่อไปแล้วหลายทีกล้าแลกเพราะว่าเนี่ย
อืม
ปลายทางคือต้องการแค่นี้จริงๆคุ้ม
นี่มีคุณผู้ชมบอกว่าเขาแลกกว่านี้เขาก็คุ้ม
เออ
เขาก็คุ้มคืออย่างที่บอกก็คือชั่งน้ำหนักว่าในช่วงสมมติถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลนะ
ค่ะ
ฮะ
คนไทยลืมง่ายไหมก็ต้องบอกว่าลืมง่าย
ก็ลืมง่ายแป๊บเดียวก็อาจจะลืม
ถ้าหากสามารถบริหารจัดการประเทศไทยทำให้คนเนี่ยพออกพอใจบ้านด้านเศรษฐกิจได้
อืม
ค่ะ
ผมว่าคนจะลืมก้าวไกลแล้วมาเลือกเพื่อ
อ่
โอ
ไทยเหมือนเดิม
า แล้วเพื่อไทยเขามั่นใจว่าถ้าเกิดเขาเป็นรัฐบาลเอาพ่อกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วได้บริหารจริงเศรษฐกิจจะดีขึ้นแน่นอน
้ อืม
เพราะเป็น consult ที่สำคัญ
คือเอาจริง
แต่การที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขนาดนั้นนะคุณต้องคุณต้องทำให้ประเทศไทยเป็นเสือแบบระดับน้องของสิงคโปร์นะ
ค่ะ
เออ
ถ้าหากคุณทำได้ดีกว่าพม่าลาว
คือทุกวันนี้
มันที่เดิม
โดน
สถานะ
นะ
ทืบโดนทืบ
เออ
เออ
ก็วนลูปเหมือนเดิม
ไม่รอด คุณต้องดีขนาดนั้นจริงๆนะ
นั่นแหละ คือแต่ผมว่าอย่างนี้คือถ้าเขากล้าเดิมพันเนี่ยแปลว่าเขาต้องมั่นใจว่าสี่ปีเนี้ยสามารถแก้วิกฤตที่เกิดขึ้นได้
ไม่ง่าย
ทำได้
อืม
ไม่ง่ายเขาเขามีล็อกไว้อีกเยอะมากเลย
ค่ะ
เออ
อะไรนะแผนแม่บทประเทศไทยอะไรทั้งหลาย
ยี่สิบปี
โอ้แล้วต้องปฏิบัติตามแผนลุงตู่
โอ้
ของชุดของชุดปัจจุบันนะ
ไหมอะ
แก้ไม่ได้นะ
เหรอ
เออ
หากทำเกินก็ไม่ได้นะ
อ้าว
ทำเกินไม่ได้แก้ไม่
เพราะ
เพราะ
ได้นะ
ว่ามันถูกบังคับเอาไว้แล้ว
ว่า ทำเป็นกฎหมายใช่ไหม
ถูกก็เป็นกฎหมาย
แก้ได้ไหมแก้ได้ไหม
เขาทำเป็นกฎหมาย
แก้แก้แก้ได้
แก้กฎหมายก่อน
แก้กฎหมายได้แต่วันนี้คุณถามเนี่ยก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงอะ
ค่ะ
เออ
ในสภาคุณจะแก้กฎหมายคุณต้องไปถามเจ้าพ่อฝ่ายค้านก่อนไหม
ใช่ พี่กิ้งแล้วกฎหมายพวกนี้มันก็จะมีแบบทั้งวาระเร่งด่วนกับวาระปกติไอ้แบบปกติเนี่ยบางทีพิจารณากันข้ามปีนะ
อืมไม่เร่งด่วน
และคนที่เขา ยกมือโหวตมาก็อยู่กับรุ่นรัฐบาลตอนนี้นะภูมิใจไทยพลังประชารัฐและพรรคลุงตู่เองอ่ะ
เออ
ค่ะ
ก็เป็นรัฐบาลกับคุณน่ะถามว่าเขาจะแก้กฎหมายที่เขาเป็นคนออกมาเองเหรอ
อืม
นั่นน่ะสิ
โอ้โห
ยากมาก
มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่ารักษาคำพูดยังทำไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรเพื่อบ้านเมือง
อุ้
อุ้
อันนี้มีคนเห็น
ย
ย
ด้วย
เออคุณสงกรานต์บอกว่า
โอ้
ตึงตึงตึง
นี่นี่เราเยอะ
อืม
เออนี่เราเยอะอันนี้หมายถึง
ของเราหรือของประเทศ
เออของของเราหรือของประเทศคะเนี่ยโอ้
คะ
พูดถึงประเทศนะ
เอออันนี้ถือว่าเขาเป็นรัฐบาลหรือยังพี่ต้น
ค่ะ
ยัง
ยังใช่ไหมเพราะว่ามีหลายคนทวงไงเออไหนราคาไฟลด
ยัง
อืม
ไหนราคาของชีพลดเขายังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับ
ยังฮะ ยังไม่ได้เป็นรัฐบาล
ดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่ง
เออ
อย่าเพิ่ง
หมื่น
ยังยัง
อย่าเพิ่ง
เฮ้ย
ยัง
รีบ
พวกพวกเราจะได้ปะ
ได้ได้ทุกคน
ได้
หรอ
คุณ
อายุสิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไป
ค่ะ
ได้หมด
อืม
เจ้านายเราทุกคน
แต่
ไม่ต้องไปลุ้นไม่
ก็ได้
รัศมีใช่ไหมมันมี
ต้องไปเสี่ยงใช่ปะ
ถูก
รัศมีแค่สี่กิโลสี่กิโล
ก็ประมาณหก ประมาณหกสิบล้านใช่ไหมหกสิบล้านคน
ไม่คือกำลังนึกถึงไอ้
อืม
ใช่
อย่างไอ้โครงการที่แล้วแอปอะไรนะ ที่เราไปเข้าไปโหลดกันนะ
ไม่ได้นี่เราไม่ได้เราเงินเกิน
อันนั้นในแอปเราต้องพยายามไปอ๋อเราเงิน
อันนั้นต้องแย่ง
เรา
เกิน
กัน
เรารายได้เกิน
ต้องแย่งกัน
เออมันจะมี
แต่อันนี้ได้ทุกคน
เออ
นี่ไง
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสามเดือน
งบเท่าไหร่นะหกแสนล้านใช่ไหม
ค่ะ
น่าจะห้าแสน
เออประมาณห้าแสน
ของก้าวไกลรัฐสวัสดิการหกแสน
ค่ะเอ๊ะอย่างนี้พี่ต้นถ้าเขาให้หมื่นหนึ่งกับพี่ต้นเนี่ยแล้วรัศมีแค่สี่
เออ
สี่กิโล
กิโลแถว
ก็ไปซื้อถ่านไฟฉาย
ไม่แถวรามอินทราเขามีอาบอบนวดเหรอพี่ต้น
ไม่มี
ไม่มีคุณต้องมาแถวรัชดา
นะ
ผมก็ต้องไปปรึกษาเพื่อนผม
เออเออ
ว่าเฮ้ยที่พวกมึงไปกันเนี่ยเออใช้กันยังไงกันเดี๋ยวไปหาที่ที่มันแบบสี่กิโลเมตรได้ไหม
ใช้กันยังไงดี เอ อ
แล้วผมไปถ่ายรูปไว้เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะ
เออ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปหรือไปครั้งถ่ายรูปไว้เอาไว้กันโชคทรัพย์
เออเออ เออกันโชคทรัพย์เพื่อน
เฉยๆเท่านั้นเอง
สาบาน
สาบานให้
อืม
จริงให้ขยับไป
ฟ้าผ่า อย่าอย่าหนีผมไปไหน
นี่คำถามเดิมยังถามทุกวันนะเนี่ย
เนี่ยหาเรื่องคุยกัน
ค่ะ
ว่าหมอชลน่านลาออกเมื่อไหร่
เอ้า
โอ้
ถามทุกวันเลยเนี่ย
แล้วตอนนี้นอกจาก
ในทวิตเตอร์เขาก็ถามกันอยู่
นอกจากถามหมอชลน่านนะ
เออ
คุณอุ๊งอิ๊งล่ะถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกแล้วคุณอุ๊งอิ๊งจะ
อืม
ค่ะ
ลาออกเมื่อไหร่พี่เต้นอยู่ไหนคราวนี้จะโดนแบบโป้ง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 ทั้งพรรค
เออ เพราะว่าก็ต่างต่างก็ประกาศกันเอาไว้ว่าจะลาออกลาออกถ้าไปจับมือกับพรรคสองลุง
ค่ะ อืมอ่ะมีอีกคนนึงถามสี่กิโลที่ว่าถ้าบ้านอยู่ในป่าสวนยางทำยังไง
อืม
เขายืดหยุ่นให้
อ๋
เออ
เขายืดหยุ่นให้
อ
เขาดูพื้นที่
อ๋อ
อย่างบ้านพี่
ด้วย
ก็ยังชั่วคิดอยู่
พี่เป็นคนที่นั่นนะ
เออ
พี่
ที่ใต้เนี่ยบ้านที่ใต้เนี่ยจะทำยังไงกัน
พี่บีจะไปซื้ออะไรขี้ยางเหรอ
อ่า
ใช่
เออบางที
หลังบ้านเป็นทะเลเอาไง
เอาซื้อ
ซื้อ
งม
ปลาเหรอ
ปลา
หอยงมปูก่อน
เขาจะพิจารณาตามตามพื้นที่ด้วยเพราะ
เออใช้ยังไงวะ
อืม
ว่าอย่างแบบชาวเขาชาวดอยไม่ใช่ว่าสี่กิโลเมตรจะมีร้านค้าให้
อุ้ยยังไปไม่ถึง
ไม่มี
ซื้อนะ
ไหนเลยนะ
อืม
เฮ้ยลืมไปมีคนฝากร้าน
อะไร
หากใครอยากสมัครกราฟิก ให้มาสมัครได้ที่ Facebook เนี่ยพี่เบิร์ต
โอ
เออกราฟิกมา
โปรดิวเซอร์ใหญ่ขอ้งเราอีกคนหนึ่ง
เรารับอยู่
กราฟิกค่ะค่ะ
เรารับเปิดรับสมัครกราฟิกกราฟิกเราต้องสวยขนาดไหนไม่ต้องเลิศเลอ
เออ
อืม
ขอให้คุณแบบมีความตั้งใจ
ค่ะ
นี่ฝากร้านกันแล้วผ่านไลฟ์
เออ
ค่ะ
รับสมัครงานผ่านไลฟ์
ผ่านไลฟ์เลย
ใช
อ่ะถ้าเป็นเรื่องการเมืองจะมีท่านหนึ่ง
่
ฮะ
ท่านเอาที่สบายใจอันนี้ชื่อนะ
เออ คอมเมนต์ว่าไงคะ
ชื่อเอาที่สบายใจบอกว่าจากใจคนเลือกเพื่อไทย
ครับเป็นไง
หมดศรัทธาแล้ว
อืม
เอออันนี้ก็นานาจิตตังเราไม่ว่ากันนะครับ
เออ แล้วสมมุตินะถ้าบอกหมดศรัทธาแล้วถ้าหากเขาทำธุรกิจเศรษฐกิจดีขึ้นนะ
ค่ะ
อืม
ผมว่าคนก็จะกลับมารัก
ก็อาจจะ
คนก็
ก็จะ
ศรัทธานะ
เออ
กลับมารัก
ลืม
ก็เป็นไปได้
ได้เหมือนกัน
เขาก็ต้องทำก็ต้องพิสูจน์ตัวเองอ่ะ
ใช่
อืม
เออแต่ว่าเราเราเราในฐานะประชาชนต้องเปรียบเทียบแล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าการที่เขาไม่รักษาสัญญา
อืม
ค่ะ
ที่พูดเอาไว้กับการที่มาทำให้เศรษฐกิจดีชีวิตดีขึ้นจริงสมมุตินะเออเราจะยอมแบบ
ใช่ เอาแบบไหน
ศรัทธาเขาต่อไปไหม
เอาแบบไหน
อืม
ถึงได้บอกไงว่า เศรษฐกิจดีต้องดีระดับเบอร์สองของอาเซียนนะ
อืม
ถ้าดีระดับดีกว่าพม่าลาวกัมพูชาเนี่ยคุณโดนกระทืบซ้ำแน่
อืม
แล้ว
คือ
ครับ
คำว่าเสร็จ
มันไม่ได้เห็นผลชัดเจน
ไม่ชัดอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะถ้าแบบนั้น
ต้องชัดแบบเบอร์นี้เนี่ย
ในความรู้สึกเราคือก็ก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
ซึ่งวันนี้
เออ
ไป
มันไม่มีอะไร
ใช่น้องบีพูดคำนี้
มากมาย
สัญญาณ
ถูกนะคือไม่ใช่แค่พาประเทศไปอย่างเดียวมันต้องพาคนเนี่ยทุกคนทุกคนทุกคน
เออ
ไปด้วย
ดีขึ้นไปด้วยกันไม่ใช่แค่ประเทศดีอย่างเดียว
ครับ เอ๊ะอันนี้พรรคอะไรอ่ะ
อะไรนะฮะ
พรรคใหม่เหรอพรรคเพื่อทุย
เจ้าทุยอยู่
เดี๋ยว
เนี่ยมีท่านหนึ่งคุณคุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่ารอบหน้าไม่เอาแล้วนะเพื่อทุย
ไหนอย่างนี้เหรอ
โอ
อุ้ย
พรรคอะไรอะครับทำไมไม่เคยได้ยิน
้ย
เออ
แรงแรง
ชื่อ
ไม่เคยได้ยินเดี๋ยวต้องมีแต่งกลอนเดี๋ยวต้องแต่งกลอนใบ้ให้อีกทีป่ะ
ต้องคุณอดิศรน่าจะ
เออ
ต้องแต่งกลอนใบ้ให้อีกรอบ
รู้
แต่คุณวันนี้บอกว่าก็ลองดูกันสักตั้งหนึ่งนะ
หนึ่ง คือให้โอกาส
เออ
ให้
ถูกไหม
ใช
โอกาสให้โอกาสเขา
่
เนี่ยมีท่านหนึ่งบอกพวกเราสี่คนมองข้ามช็อตและมองว่า
อืม
ยังไงอ่ะ
เขาจะไปบริหารเศรษฐกิจให้เจริญ
ใช่ฮะ
จะได้บริหารหรือเปล่า
เอา
อุ้ยสุดป่าอีกแล้ว
นี่อันนี้คุณผู้ชมแสดงความเห็นมาสั้นๆคุณสุนันท์จะได้บริหารหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ โอ้
อืม
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วสยองนะคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมถ้าสมมติพรรคที่ได้สสอันดับหนึ่ง
ย
หนึ่งห้าหนึ่งเสียงอย่างก้าวไกลไม่ได้บริหาร
อืม
มาที่พรรคอันดับสอง หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเสียงแล้วถ้าพรรคที่ได้อันดับหนึ่งอันดับสองไม่ได้บริหารประเทศ แล้วใครจะบริหาร
อันดับสามอันดับสามไง
เจ็ดสิบเสียงนะ
เอามันก็เป็นเป็นไปตามลำดับ
ก็รวมให้เสียงข้างมาก ประเทศนี้คือรวมเสียงข้างมาก
อ๋อเออ
แล้วก็โหวตเอาชนะใจสวให้ได้
ค่ะ
แต่มันก็แปลกไงได้อุตส่าห์กวาดสสได้มากสุด
แล้วคุณผู้ชมก็ถามมาว่า
ไม่มีประโยชน์
อันดับหนึ่งอันดับสองแต่กลับไม่ได้เป็นผู้นำ
คุณผู้ชมถามมาว่าแล้วเราจะเลือกตั้งกันทำไม
อ้าว
อันเนี้ย
<laughs>
ก็เลือกไปเป็นประเพณีธรรมเนียม
เลือก
เออ
เลือกพิธาหรือเลือกพิธี
เป็นพิธี
ค่ะ
เออเลือกเป็นพิธี
เออ
ถึงเวลาแล้วก็รวมคือก้าวไกลเนี่ยเขาเป็นคนอะไรนะนกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนที่เขาแต่งกลอนให้อ่ะ
ครับ
น่าสงสาร
เออ
โอ้ยน่าสงสารจริง
น่ะ
ครับ
โอ้
ๆนะฮะ
อืม เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมบอกว่าวันนี้คนดูเยอะ เออ ช่วยช่วยกันนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้จะเป็นแบบเหมือนกับอีกพื้นที่หนึ่งที่เราจะคุยกันได้ อิสระ
ฝากคำถามมาได้เลยนะคะ
ใช่
ค่ะ
อยากพูดอะไรก็คือในทีวีอ่ะบางทีเราเปิดไลฟ์ดูแต่เราตอบไม่ได้
เราอ่านไม่ทัน
อืม
เออเราอ่านไม่ได้ อันนี้เราอ่านเราคุยได้เลย
เราต้องเราต้องอ่านข่าวอยู่เออ
อืม
ฮะ
แต่ว่าอันนี้เราอ่านเม้นต์คุณผู้ชมได้เต็มเต็มเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อ่านมีท่านหนึ่ง
เอ๊ะอันนี้อันนี้บีสงสัยเองนะพี่ต้นเพราะว่า
อาบีสงสัยเองค่ะ
อาจวนมาเรื่องคุณทักษิณอีกรอบหนึ่งที่
ครับ
อืม
พี่ตู่จตุพรเนี่ยก็พูดมาตลอดว่าคุณทักษิณเนี่ยอยากกลับบ้านตลอดแต่ว่าอยากกลับมาโดยที่ไม่อยากติดคุกแม้แต่วันเดียว
อืม โอ
อันเนี้ยถ้าส้มมติกลับมาเนี่ยติดไหมสมมติสมมุติว่าวันที่ยี่สิบสองได้กลับมาจริงๆ
เฮ้ยแต่เขาวางแผนกันแล้วนี่
ผมว่าเขาตอบเขาต้องวางแผนใครอยากติดคุก
โอ
เออ
้
และใครอยากเอาคุณทักษิณติดคุกสมมติ
ไม่อืม
การเมืองมันต้องแข็งแรงก่อนไง
กล้า
อืม
ถึงได้บอกไงว่าถ้าคุณทักษิณกลับมาวันนี้
คือ
คุณทักษิณติดคุกแน่ๆ
เออ
เออ
อืม
ในขณะที่ลุงตู่ยังเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ครับ
รองนายกวิษณุยังเป็นรองนายกดูแลกระทรวงยุติธรรม
แล้วใครจะเป็นคนพาเดินเข้าคุกอ่ะ
ก็อธิบดีหรือไม่ก็เจ้าหน้าที่ที่ทำ
เออ
ราชทัณฑ์
ใช่แต่เขาจะไม่ส่งแบบอธิบดีมาลากทักษิณไปเข้าคุกบอกเฮ้ยเสี่ยงเว้ยเกิดหัวหน้ามินช็อกเขาเป็นนายกแล้วกูไปลากพ่อเขาเข้าคุก
ค่ะ
อืม
อันนี้
หมายหัว
อธิบดีซวยแน่
อ้าวแต่กฎหมายไม่เป็นกฎหมายเหรอคะ
ครับ
กฎหมายก็เอาลูกน้องไงไปลากคุณทักษิณมาเข้าคุกเรือนจำ
อืม ก็ตามกระบวนการ
อืม
ตามกระบวนการต้องติด
ก็ว่ากันไป
ค่ะ
คุกถ้ากลับมาตอนนี้วันนี้ยี่สิบสองนี้
เออ ครับ
ยังไงก็ต้องติดคุก
อืม
เออ
เท่านั้นเองจริงๆ
อ่ะมีคนบอกว่าสงสัยมานานแล้วคุณทักษิณจะติดคุกเรื่องอะไรโอ้
เพราะว่า
อ้าว
โห
โอ้คดีเยอะเลยฮะมันมีหลายเรื่อง
ที่ที่เขาไม่ยอมกลับบ้านนี่แหละ
อืม
สามคดีเป็นอย่างน้อย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สิบปีเป็นอย่างน้อยด้วยนะ
อืม ค่ะ
ครับ
ฮะ
เออก็
คุณธีรพงศ์บอกกลับมาปุ๊บก็น่าจะคุกทันทีนั่นแหละ
คุกก่อนเลยใช่
<laughs> มีท่าน
แล้วค่อยลดหย่อนฮะ
มีท่านหนึ่งบอกว่าไอ้คุณวรัญญาเนี่ยบอกว่าให้โอกาสนะ
ค่ะ
เพื่อไทยเพื่อไทย
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ให้โอกาสนะแต่รอบหน้าไม่เลือก
ถูกต้องฮะ อุ๊ย
พี่สะดุ้งหรอก
ฝังใจเหรอ
<laughs> เห็นไหม
แล้วไม่รอให้โอกาสต้องให้เขาบริหารด้วยไง
รอบเดียวเหรอ
ค่ะ
ลองดูก่อน
เออ อืม
ฮะ
โอ้
โอ้โห
หลั่งไหลนะ
อย่าง สถานการณ์เมืองอะไรเหรอแต่การเมืองมันร้อนจริงๆ
ใช่ เออ
จริง
ใช่
เนี่ยอ่ะคุณ
ค่ะ
คนอยากรู้
คุณภัทระใช่ไหม คุณภัทระบอกว่าขอทัศนะพี่ต้นหน่อย ไหนๆก็เห็นใส่เสื้อแดงมาแล้วเนี่ยเสื้อแดงลิเวอร์พูลนะ
เออเออ
ไม่ใช่เสื้อแดงเพื่อไทยเออ
ค่ะ
ลิเวอร์พูลจะได้กลางรับไหมครับ
อะไรนะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
เออแปลว่าอะไร
คุณคิดว่าอะไร
อะไรอ่ะ
ได้กลาง
กลางรับตัวกลางตัวรับซึ่งตอนนี้ซื้อมาแล้ว
เหรอ
อ๋
อ๋อเหรอ
ฮะ
อ๋
อ
ซื้อมาแล้วได้มาแล้ว
อ
ก็เนี่ยเห็นไหม
แล้วเมื่อคืนนี้ลงไปแล้ว
เออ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 
อ๋ออ๋อ
เออแฟนหง
เออ
เป็นภาษาบอล
ก็คุยกัน
อ๋อ
อ๋อภาษาบอลเออกลาง
อ๋อ เราก็ไม่รู้ไง
เออ
รับกลางรับนี่ท่านนี้ดีกว่าถามว่าถามพี่ต้นนะคะ
ครับ
แล้วลุงจะกลับมาไหมครับ
เฮ้ยลุงไงวะเนี่ย
เอ๊ะ ลุงไหน
ลุงไหน
ลุงโทนี่เหรอก็จะกลับไง
น่าจะมีอยู่
ไหน
น่าจะมีอยู่ลุงเดียว ลุงที่ไปแล้วอ่ะลุงจะกลับมาเปล่า
อ๋อ ลุงไม่กลับแล้วลุงตอนนี้คุยกับเพื่อนแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้กูว่างนะ
อ๋อลุงไม่กลับนะ เออ ตีกอล์ฟ
สละแล้ว
ไปออกรอบคือท่านถวิลหาการตีกอล์ฟแบบ
เออ
unlimit มานานแล้ว
ไม่ถามจริง
อืม
ท่าน
ไม่เคยเห็นลุงตู่ตีกอล์ฟเลยนะ
อืม
โอ้ยอยากเห็นภาพนั้นน่ะ
เป็นความลับของทางลุงตู่
อุ๊ย ท่านตีอยู่นะท่านตีอยู่
รอ รอ
อืม
ระดับนี้ไม่มีใครไม่ตีกอล์ฟ
โอ
อืม
เออมีลุงป้อม
้กี่กี่หลุมอะเวลาไปตีกันพี่ต้น
มีมีลุงป้อมไม่
ลุงลุงป้อมนั้น
ตีกี่หลุม
ลุง
เรื่องเรื่องสุขภาพ
สิบสิบแปดหลุม
เอากี่หลุม
สิบแปดหลุม
เอ๊ะในค่ายทหารเขามีสนามกอล์ฟปะ
เฮ้ยพูดแปลกๆเว้ยเป็นถามว่าตีกี่หลุมวะ
พี่ต้นในค่ายทหารมีมีสนามกอล์ฟไหม
บางที่เนี่ยสนามกอล์ฟมันพาดอยู่ในในหมู่บ้าน
พันหนึ่งพันหนึ่ง
ใช่ใช่
เออ
มีมีสนามกอล์ฟอยู่ในนั้น
ใช่หลายที่เป็นอย่างนั้นเลย
นะฮะ
อืม
เออ
เฮ้ยแต่ไปไม่ตีในค่ายทหารไม่ค่อยมีหรอกไปตีของเอกชนดีกว่าตีกอล์ฟอะ
อ่า ค่ะ
เออ
สวย
อืม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่เรามี
กว่าเยอะ
เอฟ ซี จากญี่ปุ่นอีกแล้วนะแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่คุณสุธนากะสุกัญญานะมีอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
คุณแรมซึคาโมโตะ
โอ
อุ้
อันนี้
้
ย
บอกว่ารับชมจากญี่ปุ่นจากกรุงโตเกียวเลยขอยินดีต้อนรับนะครับเออวันนี้ยอดคนดูเราสูงขึ้นจริงนะ
สคัมเบโต ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
เสาร์อาทิตย์ไงเนาะ
เออ ใช่
เรามีทุกวันนะเรามีทุก
มาเซมาเซ
อันนี้เหมือนร้านอาหารน่ะ
เออ
อิราชัยมาเซ
อุ้ย อยากกินเลยอ่ะ
มั่วเนี่ย
พูดก็ไม่ถูกด้วย
หิว
ต้องพูดว่าอะไรวะ
อ่ะ โอ
เออ้
อาริกาโตะ
อยากกินทงคัตสึเลยอ่ะ
ฮาจิเมมาชิเตะ
ครับขอบพระคุณ
เออ
เออยินดีที่ได้รู้จัก
ครับ แล้วไม่พูดตั้งแต่แรก
คาคาโซอิคาโซอิ
ค่ะ
เอ
รอพี่ต้นอยู่นะคะ
อ
ครับ
ครับ
อืม
อืม
นี่อันเนี้ยเห็นไหมเราอะไม่
หมดเวลาแล้ว
เอา
เราไม่เข้าใจ
หมดเวลา
และไอ้
ภาษา
แล้วเหรอ
โปรดิวเซอร์ไปถามนี่พูดเลยเปื่อยแล้วเนี่ยกูมาเซมาเซแล้วยังไม่เรียกอีกเหรอ
หมดแล้วเหรอ
จบยังยังไม่จบ
เออ
จบยังยังไปได้อีก
ก็ไปได้
ไปได้อีก
ใช่ไหม
เรื่อยๆ
อ่ะ
เออมีอะไรคุณผู้ชมถามมาได้น
อ๋อ
เอ
ะ
เท่าไหร่นะ
อยี่สิบสองนาทีวันนี้เราคุยกันยี่สิบสองนาที
โอ้
อ๋อ
แล้ว
เออเออ
อืม
เนี่ยแล้วคุณผู้ชมก็
เฮ้ยแต่สังเกตคุณผู้ชมอ่ะสนใจเรื่องการเมืองเยอะจริงๆ
ใช่
ใช่เนี่ยเนี่ย
อืม
ใช่
ถามการเมืองอีกแล้วเนี่ย
ครับ
บอกว่าอีกสี่ปีเพื่อไทยจะสูญพันธุ์เหมือนกับอีกพรรคที่เคยสูญพันธุ์ไหม
อืม
อืม
โอ้ โห
ผลงานคือผลงาน
เออ
ใช่
พูด
เออเออขึ้น
ใช่
ถึงผลงาน
อยู่กับหลังจากเนี้ยเนาะ
ใช่
ว่าผลงานดีมากแค่ไหนนะคะ
ครับ
ครับ
อ่ะไปเลยหมดเวลาแล้ว
ไปเหรอ ไปกินข้าวกันคุณผู้ชม
เออพี่ๆก็ได้ทานข้าวท่านผู้ชมก็ได้ทานข้าวด้วย
ใช่
ค่
ค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวเราเจอเจ
นะ
ะ
อต่อกันวันพรุ่งนี้แล้วกันเนี่ยจริงๆคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าชมมาจากเอ่อนอกราชอาณาจักรเยอะมากมี
เออ
กราบขอบพระคุณมากๆครับ
ทั้งจากกรุงโตเกียวจากฮ่องกงเออจากออสเตรเลียก็ยังไงก็ติดตามพวกเราได้นะครับหลังจบรายการข่าวอรุณอมรินทร์ทุกวันก็จะมา
ใช่
ค่ะ
Facebook Live หลังจบรายการแบบนี้พอดูทีวีจบปุ๊บเนี่ยจบรายการข่าวและมีรายการอื่นต่อแต่ถ้าอยากพูดคุยกันก็เปิด Facebook Live ผ่าน Facebook ของอมรินทร์ทีวีได้เลย
ได้เลยค่
ค่ะ
อืมเอาวันนี้ลาไปก่อนเนาะสวัสดีคร
ะวันนี้ไปก่อนนะคะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับ